สวัสดีครับ เรามาเช็ครอยรั่ว ระบบแอร์ครับผม หลังจากที่เราทำแอร์ไปได้ประมาณ 2 วันนะครับผม ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นละ
ไปไม่มี
แล้วก็ มาเช็คพบว่า O-ring มันแตกนะครับผม ตอนนี้ก็ให้ช่างลง เช็ครอยรั่วตรงที่เราเจอ ก็คือข้อต่อด้านล่างนะครับผม
ไปบ่มี <laughs>
ด้านบนไม่รั่วครับผม ช่างหลงมาดูครับผมว่าด้านบนมันรั่วไหม ส่วนผมจะดูด้านล่างให้ ช่างหลงฉีดน้ำมาเลย ช่างหลงจะดูด้านบนครับผม ผมจะดูด้านล่างตรงนี้ ช่างหลงฉีดน้ำจากระยะสูงนะครับผม ไหนผมขอหน่อย เหมือนน้ำลิ้นจี่เลยอะ
อร่อย
เหมือนน้ำลิ้นจี่ที่เราซื้อกินเลย
เสียงอะไร
เสียง อ่ะขึ้นไป เอาไม่มีไฟเหรอ ไม่มีไฟเหรอ
บอกไม่ได้เอามา
ไฟสั้นไฟยาวไฟอะไรก็ได้
เอาโทรศัพท์ก่อน
มีไฟหลอดอ่ะ
หลอดไฟก็ไม่ค่อยสว่างไม่ได้ชาร์จไว้ ชาร์จไว้ก็ใช้หมด ไม่ได้เอามาแล้วมั้ง
หืม
หลอดไฟหลอดยาวๆตัวเองไม่ได้เอามาไม่ชาร์จ
ให้ดูดิ เอามาไม่ใช่เหรอ
ก็ผมก็เอามาแต่ของผมแล้วหลอดไฟ ต่อไฟนะ
รถไฟ <laughs> ไอ้รถไฟฉายนะหน้าที่อ้อมรับผิดชอบแล้ว
ไม่จะเอามานั่นแหละแต่ว่ามันวางไว้ที่นอนออกมาข้างนอก
จะเอามาแต่ว่าไม่ได้เอามา
ใช่
จะเอาเก็บไว้วางไว้บนที่นอนแล้วจะหยิบมาไงตอนแรก
อ๋อ จะเอามาแต่ไม่ได้เอามา เข้าใจละ รั่วไหมช่างลงอย่าเพิ่งฉีดนะ อย่าเพิ่งฉีดน้ำนะ
เฮ้ย ดูละดูละ
ฮะ
ตัวข้างนี้
ฮะ
ขวาขวาขวาเออนั่นแหละ
อ๋อ ช่างหลง
อืม
รั่วคือเขา
ทำยังไงนะ
อ่ะปล่อยลมออกกัน เออ โอ้ย นะครับผมไม่อยู่ครับผม เดี๋ยวเราต้องหาโอริงใหม่อีกนะครับผม ไม่ใช่หลอดออกข้างล่างกัน ข้างล่างที่เราใส่เลย กันคึบ มันก็ออกล่างที่เก้าอีกข้างโน้น ไม่ได้ ไม่ได้ สูตรนี้ไม่ได้สูตรนี้บ่ work เราพิจารณาว่า ถ้าเฮาที่ซอยหนาสัมผัสมัน หนาสัมผัสมันก็คือตัวนี้ ตัวนี้สัมผัสกับตัวนี้